กูรู้เลยใครจะตายก่อน
พี่ป้อมครับ ครับ
ไหนท่องคำขวัญวันเด็กให้ฟังหน่อยทำไมต้องท่องอ่ะผมไม่ใช่เด็กผมโตแล้ว
ผมเชื่อคุณคุณเป็นคนที่ ดี
เราคือ family
เออ
อ่ะ
เป็นไงพี่พี่พูดอย่างนี้แล้วไง
ยอด
คุยกันทั้งคืน
เพราะว่าเป็นคนตั้งใจ
ตั้งใจฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย
ทำไมมันอย่างนั้นเลยวะ ตบทำไมตบตามทำไม
อ่ะนึกว่านึกว่านึกว่าตบมือรัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่ในซีรีส์ของลาพักร้อนกันอยู่ครับ พักจากเรื่องเครียดๆเราคุยเรื่องเครียดๆกันมาเยอะแล้ว
มีคนไม่อ่านไลน์กลุ่ม
เรื่องอะไรครับพี่โน้ต
เออเขาบอกไม่ต้องใส่หมวกแล้วใส่มาทำไม
เออว่ะกูด้วยนี่หว่า
เขาบอกให้ใส่ขายาวเนี่ยใส่ขาสั้นไม่อะไรกู
ถึงผมจะไม่ใส่ขายาวแต่ผมไม่ใส่เกงในนะ ในพันผ้าก๊อตมาพอละ
ผมใส่ผ้าเตี่ยว
อะไรวะเนี่ย
ข้างใน
วันนี้ครับกับกับเขาเลยดีกว่า วันนี้เกมที่เราจะมาเล่นเป็นเกมที่เขาฮิตกันในโลกโซเชียลมากมีหลายช่องที่เขาเล่น เราจะหยิบยกมาเล่นในหมวดของการทำงาน เกมวันนี้คือคำต้องห้าม เคยเคยดูกันมาบ้าง
เคยเคย
เคยดู
เคยดูสิเออช่องใหญ่ๆเขาเล่นกันเยอะ
คือเราอยากดังบ้างแหละ
เราหิวแสง
ช่วยปล่อยแสงเราออกไปเลย
นะฮะ
มึงเล่นเกมมึงยังเกี่ยวกับงานอีกเหรอ ขยันจังวะ
เดี๋ยวมันมีคอนเซ็ปต์เดี๋ยวมันมีคอนเซ็ปต์
งานงานมันตามติดจังวะ
งานสู้กลับ
เราไปเริ่มกันเลย
ครับ
โอเคครับ ตอนนี้พวกเราได้คำบนหัวกันครบทุกคนแล้ว
ครับ
กติกาง่ายๆ หลอกล่อยังไงก็ได้ให้พูดคำบนหัวตัวเอง ถ้าพูดปุ๊บ ตายเลย
จริงเหรอ
ใช่คนที่ฆ่าจะได้หนึ่งคะแนนอยู่จนจบเกมได้หนึ่งคะแนน แต่ละรอบเราจะมีเวลาสามนาที
ครับ
ถ้าตอนสุดท้ายเนี่ยเราทายคำบนหัวเราได้อีกจะได้อีกหนึ่งคะแนน
อ่า
มา สามสองหนึ่ง
อ่า
เออ อ่ายังไงอ่ะ
พี่โน้ตก่อนเลย
อ่าเรียบร้อยเกม
ตายแล้ว
สวัสดีครับพี่ครับ
กูแค่เรียกร้องความสนใจแค่นั้นเอง เกม
บอลเพิ่งเริ่มเขี่ย
เออเขี่ยแล้วยิงเลย
ยิงเลย
ได้ประตูเลย
พี่ กูว่า
กูแค่เรียกร้องความสนใจ
ว่าแล้วแม่งมีแค่สองอันเอง
พี่ป้อมทำงานมาแล้วกี่ปีครับ
โอ้หลาย
หลาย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 อยู่
คิดว่าการทำงานอ่ะมันควรต้องมีสวัสดิการอะไรบ้าง
โอ้เยอะ
โอทีคนมีไหม
ควร
เรา
อะไรวะเนี่ย
เราเคยได้
อะไรวะเนี่ยอันนี้มีสิทธิ์ไหม
ไม่มีสิทธิ์แล้ว
นั่งเฉยๆไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่ได้เล่นแล้วอ่ะ
อืม
ส่วนมากทำอะไรส่วนมากทำอะไรแบบเวลาไม่ทำงานเนี่ย
ชักว่าวอ่ะชักว่าว อ่ะโทษนี้
ทำทุกวันไหมทำทุกวันไหม
ทุกวัน
ทำทุกวันไหม
ทุกวันเบื่อ
ไม่มีวันหยุดเลยเหรอ
ไม่มีวันหยุด ไอ้กูว่าแล้ว
ปากกูลั่นไปเองกูว่าแล้ว
พี่หรือพี่ป้อม
เต้ยดิเต้ยดิ
เมื่อกี้รู้ยิงมาแล้วเมื่อกี้รู้แต่แบบ
ตายแล้ว
มาดูหยิบมาดูหยิบมาดู
ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเขาเป็นอะไรกันบ้างไหนไล่ให้ฟังดิ
เออ ปวดคอ
อ่าอ่าอ่าไล่ลงมาไล่ลงมา
ปวดไหล่
เฮ้ยใกล้แล้ว
กูรู้แล้ว
ผมอาจจะไม่ใช่ก็ได้เออผมปวดท้องผมหลอกนะผมหลอกนะผมบอกให้นะ
จะพูดคำพี่ป้อมยังไงวันเนี้ย
เยอะไหมเวลาปวดเวลาปวดท้องเยอะไหม
เอ้ยหมดเวลาแล้ว
ยากอ่ะ
รู้เยอะตัวเนี้ย
ไม่มึงตายก่อนเลย อ่ะ
ของผมคิดว่า
คำว่าอะไร
ออฟฟิศฟินปวดหลัง
เฮ้ยจริง
จริงเหรอ
เออ
อ่ะของพี่ป้อมอะไร
โหกูจะรู้ได้ไงอ่ะมึงไม่ล่อกูเลยอ่ะ
ก็พี่ใส่ผมไม่หยุดเลยอ่ะ
อะไรวะไม่มีหรอ
โอ้โห
ที
เล่นมุก
อ๋อ
ที่ถามเลยสวัสดิการคุณมีอะไรบ้าง
เออเออเอออ่ะโอที
ไม่แต่คำนี้มันไม่ควรมีอ่ะ
กูเด็กสุดแล้วกูคือคือกูเด็กสุดแล้วกูก็ต้องเรียกทุกคนว่าพี่อ่ะ
ไม่ต้องเรียกแล้วนะพี่เหรอ
เรียกไอ้
เออ save save ไว้ก่อน save ไว้ก่อน
เอาแล้วเหรอ
เอาเลยไหม
เริ่มแล้วยัง
พี่ป้อมครับครับ
ครับ
แม่งกูกำลังจะเอาเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เข้าใจความรู้สึกหรือยัง
เรียบร้อย
เอาคำอะไรแบบนี้มาทำไมคนมารยาทดีเนี่ยเขาก็ต้องพูด
พอแล้วเราไม่มีสิทธิ์พูดแล้วนะนั่งเงียบ
ชอบหยุดวันไหนครับ
ชอบหยุดวันเสาร์ไงเออ
วันนี้วันอะไร
วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุด
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วพรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้วันเสาร์ไง
พรุ่งนี้วันเสาร์ไง
พรุ่งนี้
เวลาเบื่อเบื่องานพี่โน้ตชอบทำอะไรอ่ะ
กูมาทำอะไร
ทำเหมือนกัน
ทำอะไรอ่ะ
นินทาหัวหน้าไงถูกต้องไหม
ไม่ผมคนดี
เฮ้ย
อยากย้ายงานอย่างเงี้ยพี่โน้ตอยากย้ายไปแบบองค์กรเล็กหรือองค์กรใหญ่
ไม่ย้าย
ย้ายทำไมอ่ะ
เขาไล่ออกก็ไม่ออก
ไม่ออกออกแล้วเอาอะไรแดกอ่ะ
อยากคุยบ้างอยากอยากอยากคุย
ปวดหัว
เข้าใจความรู้สึกไหม
เออ
คือเมื่อกี้เราคิดอยู่เลยว่าเราจะเล่นพี่ป้อมถูกไหม
ใช่
เพราะเราเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้จริงไหม
จริงจริง
ไปหรอไปแล้ว เกมมันไวอย่างว่าเกมเนี้ย
ไม่แต่แบบกูก็ไวทุกเกม
เจ๊งอีกแล้ว
เราไปดึงรุนแรงไง
พี่โน้ตต้องทายคำบนหัวครับ
องค์กรใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ทีให้ที
องค์กรเล็ก
พอเลิกเลิกเลิก
อ๋อโห
ลาออก
ไม่เคยคิดจะลาออกด้วย
โอ้โห
ไม่มีแดด
ไม่แต่สองเกมผมไม่สนุกเลย
รอบหน้าให้เขาเป็นคนเปิดหลอกล่อนี่ยากเหมือนกันนะ
ยากดิ
คนหลอกใครไม่เก่งด้วยของผมอ่ะ
อุ้ยขายของมาเนี่ย
สอง
ขายของเองวะ
โสดนะครับโสด
มา
อย่าไว้ใจทีมงาน
อันนี้คืออะไรต้องถือไว้ไง
มาเอาเลยไหม
ไม่เร็วเด็
องค์กรเล็กองค์กรใหญ่ชอบทำงานที่ไหน
ชอบทำงานเยอะ
ๆผมชอบทำงานเยอะ
เยอะ
ๆกูไปอ่ะเรียบร้อย
อะไรวะ
มึงมึง skill พิธีกรเดี๋ยวมึงโดนคำถามอ่ะ
อ่ะมา
พี่อ่ะพี่อ่ะ
ยังไง
พี่ไปพักผ่อนเนี่ยชอบไปเที่ยวกับครอบครัว หรือชอบไปเที่ยวกับเพื่อนร่วม
ไปคนเดียวชอบไปคนเดียว
ชอบไปคนเดียว
ชอบไปคนเดียว
พี่น้องชวนไหมปกติ
ไม่ไม่ค่อย
เอาใครอ่ะพี่น้องอ่ะพี่น้อง
ทำไมเอาเอาเอาผมมา
เคย
มึงก็เข้ามาเดี๋ยวสัตว์จะเอาว่าล่ะ
พี่ไปโกรธอะไรใครมา
คุยด้วยได้ไหม
คุยไม่ได้
นั่ง
ไม่ต้องพูด
นะ
เคยถ่ายอยู่อันหนึ่งจำได้ไหม
โอ้ถ่ายไม่หยุดเลย
คนละถ่าย
ของเสีย
ระหว่างองค์กรเล็กองค์กรใหญ่อ่ะพี่ชอบงานใหญ่ๆหรือชอบงานเล็ก
ผมไม่ชอบงานผมไม่ทำ
ๆไม่ทำ
แต่ว่าถ้ามีงานชอบทำงานเยอะๆแต่ว่าถ้าถ้ามีงานลูกค้าเข้ามาก็โอเค
ชอบไหมงานลูกค้า
ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
แล้วจะเอาที่ไหนแดก
แล้วจะเอาที่ไหนแดก
เลือกงานไง
อ๋อเลือกงาน
เราไม่ได้ชอบทุกงาน
take care ไหมกับลูกค้าเนี่ยเวลาเขามาเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ใจใส่เต็มร้อย
โห
ใส่เต็มร้อย
พูดสิลองพูดเวลาใส่ใจเรายังไง
คุณจะเริ่มเริ่มออกอาการแล้วคุณจะเอาผมไม่ได้เลยดิ
ก็มือใกล้ตีนกูต้องเอาก่อน
ยังไงมีลูกค้ามีคนทำมีเอเจนซี่มีอะไรวันหนึ่งถ้าเลือกได้อยากเป็นอะไร
เป็นสิวเป็นสิว
อยาก วันหนึ่งอยากอะไรมึงเนี่ยมึงฆ่ามันก่อน
เออช่วยกูก่อน กูกำลังจะฆ่าไอ้นี่กูจะเชื่อดิ
ไม่ไม่ไม่
อะไรนะ
ผมต้องเอาคุณให้ได้
ตกลงมึงอะองค์กรเล็กหรือองค์กรใหญ่ ที่มึงพูดเมื่อกี้อยากได้จากเลย
ฮะทำไมต้องกูต้องตอบด้วยวะ
เออเมื่อกี้มึงถึงไหนนะมึงอยากเป็นใคร
ผมอะอยากเป็นคนที่ใหญ่ที่สุด
เฮ้ย
มึงไม่อยากลองเป็นแบบลูกค้ามั้ย
ไม่ไม่
เผื่อแบบว่าเราอยากจะสั่งเขาเหมือนที่ลูกค้าแม่งสั่งเรา
ผมชอบ
มึงใส่เขาขนาดเนี้ยมึงยังนับเขาเป็นน้องเป็นเพื่อนอยู่ไหม
มันคือความห้ำหั่น
ไม่ไม่เพื่อนฝูงไม่เอาเลย
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
เรียบร้อย
ป้ายนี้ลงเมื่อไหร่
เรียบร้อย หลุดแล้ว
ไม่ไม่ยังยังนี่พี่
หลุดแล้ว
ยังยัง
อะไรวะ
ยังยัง
ไม่มึงอ่านหนังสือออกปะเนี่ย
รัวเลย
รุ่นพี่กับคบรุ่นเดียวกันพี่ชอบแบบไหน
ไม่มีใครคบ ไม่คบใครชอบอยู่คนเดียว
ชอบ ชอบอยู่คนเดียว
ชอบอยู่คนเดียว
ชอบแฟนทุกวันนี้ได้มายังไง
ความสัมพันธ์มันเป็นยังไง
โอ้โหแป๊บเดียว
กูอยากให้แฟนมึงดูเทปนี้ที่ไหน
หมดเวลาหมดเวลาแล้ว
อะไรวะหัวหน้าไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ได้ได้ครั้งหนึ่งวะ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่เราเหมือนกันเลย
ลูกค้า
มึงไม่ค่อยยิงกูเลยอ่ะกูจะเดา
เขายิงคุณตลอดเลย
กูยิงมึงตลอด
จริงเหรอ
โน้ต
เล็กเล็ก
เล็กอะไรวะ
เล็กได้ไงวะเว้ยเขาจี้คุณเยอะเหมือนกัน
จริงเหรอทำไมไม่รู้สึกเลยวะ
แฟนมึงอ่ะเพราะเริ่มต้นจากความสัมพันธ์อะไร
รักรัก
ไม่ได้ไม่ได้
โหเพื่อนไม่เคยเป็นเพื่อนเลย
เขาถามคุณตลอดเลย
จริงเหรอ
ไม่เคยเลย
ไม่เป็นไรผมเข้าใจความรู้สึกพี่รอบหน้าลุงเขา
อะไรวะ
เขาจะได้เข้าใจ
อันนี้กลับหัวอยู่ป่ะครับ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วนะ
อ๋อ
คุณสมบัติที่ดีของการเป็นพนักงานมีอะไรบ้างครับ
ต้องพูดครับครับผม
ต้องเล่นแล้วเหรอเราเล่นแล้วเหรอ
มึงคิดว่าเขาไม่เอาอันซ้ำมาใช่ไหมล่ะ
ไอ้เหงามันซ้ำได้
คุณสมบัติพนักงานที่ดีขอข้อหนึ่ง
หลับในเวลางาน
มันมันดีเหรอวะ
เอามันดีสิคุณพักผ่อนเยอะงานคุณก็ออกมาดี
นี่แต่ว่าพี่ผมชอบดูหนังเวลางาน
โอ้นี่
ดูหนังดู
เห็นบ่อยเห็นบ่อยเห็นบ่อย
ชอบเลยคนนี้
ยกมารู้อ่ะ
ฮะอ่ะก็ดูด้วยกันไง
ยกมาสักหนึ่ง
เป็นคนไม่ขยันนะเราอะ
ไม่ฟังกูเลย
รอก่อนอะไรนะ
ยกมาตั้งหนึ่งเรื่องยกมาตั้งหนึ่งเรื่อง
ยกมาหนึ่งเรื่อง
แบทแมน
เออ
ไหนลองซีรีส์เรื่องอะไรสักเรื่อง
Moon Knight
Moon Knight นี่ถือว่าเป็นอะไร
เป็นซุปเปอร์ฮีโร่
ซุปเปอร์ฮีโร่โลกินี่ถือว่าเป็นอะไรนี่โลกิ
เป็นน้องชายทอ
ไม่แล้วเคยดูเรื่องนี้ในที่ทำงานไหม
ไม่เคยเพราะเป็นคนขยัน
อ๋อ
เราขยันไหม
เอาต้องตอบ
ต้องตอบ
ใช่ไงหมั่นเพียรด้วย
เราขยันไหม
ไม่ขี้เกียจ
เราขยันไหม
ขยันเลยขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัย
เราชอบไหมเวลาเราโดนเนี่ย
ชอบชอบทำคนอื่นมากกว่าโดนมากกว่าโดน
ว่าแล้วทำไมรู้แล้วต้องพูดอ่ะ
แต่มาทำงานนี่มาเช้าทุกวัน
ถูกเพราะว่าเป็นคนตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่
ทำงาน
ตั้งแต่ถ่ายมา
เพราะผมเป็นคน
เป็นฝั่งกูเลย
ขี้เกียจ
ไอ้นี่มันรู้แล้วไม่อยากเราต้องเอาเอาเอา
ต้องเอาไปแล้ว
ตั้งแต่ถ่ายงานมาชอบคอนเทนต์ไหนที่สุด
ชอบคอนเทนต์คอนเทนต์แล้วแหละ
มามึงกับกูแล้วพี่
ไหนท่องคำขวัญวันเด็กให้ฟังหน่อยทำไมต้องท่องอ่ะผมไม่ผมไม่ใช่เด็กผมโตแล้ว
อย่างรายการโตแล้วเคยดูไหม
ไม่เคย
อ่ะเพราะพี่ดูแต่พวกหนังพวกซีรีส์ถูกไหม
ใช่
อ่ะตายแล้ว
พี่พี่พี่ยิ้มยังยังยัง
ยัง ก็ตากล้องมันขำอ่ะนึกว่า
มันขำเพราะว่ามึงตลก
อ๋อ
คำนี้ยากอ่ะ
ไม่ยากไม่ยากผมว่าผมรู้
มันรู้แล้ว
เวลาพี่สั่งงานน้องในทีมพี่สั่งเสร็จแล้วพี่ไปทำอะไรต่อ
ไปวางแผนงานต่อ
วางแผนงานขยัน
ขยัน
ขยันจนได้ดีมั่งมีครบครัน
ลิ้นมันไปลิ้นลิ้นมันไปลิ้นมันไป
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย
ใครได้คะแนนเนี่ยไม่มีใครได้คะแนนด้วยคำว่าอะไร
ซีรีส์จั๋ว
พี่อะไม่น่าแกล้งผม
เอาแกล้งอะไรแกล้งอะไร
ถูกด้วย
ดูดิมันโดนกูอะไร
ไปกอเทปดูไปวางแผนงานต่อ
วางแผนงานแผนงานขยันผมเกมนี้แม่งไม่ได้
โอเค
มึงรู้อยู่แล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
เนี่ยพอมึงรู้เนี่ยมันอยู่ในใจ
เออมันอยู่ในใจใช่มันอยู่ในใจมันพอไง
มันได้คอนเทนต์มันได้คอนเทนต์
เฮ้ยเดี๋ยวเอาคำซ้ำมาให้พี่ป้อมหน่อย
โอ้ยสัส
เอาคำว่าครับ
ใครมันจะเอาคำซ้ำมา
ไม่มีหรอก
พูดอย่างเงี้ยมาแน่นอน
อ่ะพร้อมแล้ว
มามามา
เฮ้ยทีมงานคิดคัก
กูรู้เลยใครจะตายก่อน ทำไมมันอะไรนั้นเลยวะ
กูระวังตัวแจกูบอกแล้วเนี่ย เออใต้
What ครับครับ
อยู่ๆก็มาหวานใจ
เอาคำว่าครับ
ถามจริงเคยไหม
อะไร อะไร อะไร
พี่ป้องเขาถามว่าพี่เคยคิดดีกับคนอื่นบ้างไหม
อะไร
เฮ้ยนี่เฉยๆเลย
ไม่ไหวไหมไม่ไหวไม่ไหวไม่ต่อก่อนเราเคยคิดดีกับคนอื่นไหมเคย
เครื่องนะ
เคยคิดดี
ไม่รู้
บางคนเนี่ยเป็นคนเฮ้ยมันมาแบบสับสนตัวเองเนี่ยนะ
ไม่รู้เออไม่แล้ว
สับสนยังไงสับสนยังไง
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไปเรียบร้อย
โดน
มึงไม่ทันกูหรอก
เราสับสนยังไง
ไม่มึงเคยหรือเปล่ากูถามเท่านี้
อะไร
ของมันไอ้เหี้ยมันจะเอาละพูดจังเลย
ถามใหม่ถามใหม่
เซ็นทรัลบางนา
ครับ
เคยไปไหม คำกู
อะไร
มึงเล่นแต่ของคนอื่นนะเนี่ย
เวลาไปตีแบดเนี่ยไปที่ไหนมา
ตีอย่างอื่นได้ไหม
ตีอย่างอื่นก็ได้ถามแค่ว่าเคยหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
ผมไม่หลอกคุณหลอก
ผมเชื่อคุณคุณเป็นคนที่ ดี
ผมเคยหลอกคุณเหรอ ผมเคยหลอกคุณเหรอ ผมเคยหลอกคุณเหรอผมถามเท่านี้
เคยเคย
บางทีกูแค่อยากลองตอบอ่ะ
ก็เหมือนอันนี้แหละผมก็อยากลองว่า
งานนี้กูเก็บสามบอกเลย
อ่ะ
ของตัวเองอะไร
คิดว่าคำว่าอะไร
อ่ะกูกูปั่นไปไกลแล้วอ่ะมึงไม่รู้หรอก
ไอ้นี่ไอ้ไอ้เนี่ยพยายามหาคนดีไหมมีเพื่อนคบไหมอะไรทุกอย่างเลย
อันนั้นไอ้มี
เอาเหรอข้อที่แล้วไอ้ เดาเลยใช่ไหมทำงาน
ไม่ใช่
โหคิด จอมโจรมึงรู้จักป่ะ
คนละคิด
คำเนี้ยคำเนี้ยทิ้งไปเลยไม่ต้องเล่นแล้วคำเนี้ยจอมโจรคิด
ฉีกฉีกฉีก
คือมันวัดสมองนะจริงๆผมบอก
โหยากว่ะ ยากชิบหายเลยอ่ะ
เอาเลยไหมรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะรอบนี้รอบสุดท้าย
พี่ป้อมครับ
กูบอก กูบอกเลยว่า ปวด
ครับ
ครับ ไอ้ยังไม่โดนว่ะไม่โดนนะ
ตกลงชื่อช่องเราชื่อช่องอะไร
หลุมดำ
เออ
ถูกถูก
แล้วดำไหม
มีมีกี่รายการ
ไอ้มึงอิกนอกูอ่ะ
สามอ๋ออย่างเดียวคุณด้วยไอ้สงสารเลย
อ่ะมีกี่รายการ
สวัสดิการที่อยากได้มีอะไรบ้าง
อืม
โบนัสนะโบนัสนะ
ไป ไป แจกตั๋วเครื่องบินมีรายการอะไรบ้างมีรายการอะไรบ้าง
รายการเรามีใครบ้าง
มึงตอบก่อนดิ
<laughs>
เออถามว่าไงเราเมื่อกี้ไม่ได้พูดอ๋อมาหลายคน
นี่เห็นหน้าคุ้นๆกันเนี่ยสี่คนเนี้ยอยู่แล้ว
คนนี้ชื่ออะไร
สอน
สอนสอนชื่อสอน
S O N สอน
ชื่อชื่อโคตรเชยเลย
เดวิด
เดวิด
ปวดหัวไหมทำงานกับสามคน
ไม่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 
ไม่เลย
ชิวชิว
ทำอะไรเวลาปวดหัว
ทำงานต่อ
ขยัน
ชอบทำงาน
ชอบทำงานมาก
ชอบเล่นเกมไหม
ชอบ
ชอบเล่นเกมอะไร
ยิงยิง
ยิงกับใคร
คนเดียววิวดีที่สุดในหลุมดำออฟฟิศนี่รายการอะไรเราพูดให้ชื่นใจหน่อย
ชวนระบาย
นั่งไปเฮ้ยกูกับพี่กูแล้วโดนกันแล้วพี่น้องว่ะพี่เป็นพี่ผมไหม
ตลอดเวลา always
ผมเป็นน้องพี่ไหม
always
ทีมเราเนี่ยมีกันอยู่ไม่กี่คน
อื้อหือ
มีตำแหน่งอะไรบ้าง
อย่าพูดว่าเป็นตำแหน่งเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
อ่ะ อ่ะ
เรียกว่าเป็น brother ดีกว่า
brother
อ่ะ
เป็นไงพี่พี่พูดอย่างนี้แล้วเป็นไง
สุดยอด
กับพี่นี่รู้สึกเป็นไงบ้าง
กับพี่
คุยกันทั้งคืน
กับ
ไม่ได้ถ่าย
พี่ปา
เออ
ฉันรู้สึกว่าพี่พี่ป้อมแม่งคือ the best ที่สุด
ปวดหัวใครมากที่สุด
ไม่เคย
ต้องมี
อ่ะพูดตรงนะอย่าอย่าว่าง
อ่ะ ผมพูดมาเลย
ป้อมมากสุดแล้ว
ป้อมประวิตรป้อม
มึงแหละพี่
เกมแล้ว เกมแล้ว
ไปแล้ว
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม
เอาชื่อกูมาให้กูพูดทำไมเนี่ยปอ
เฮ้ยผมได้ไหมนี่ผมได้ไหม
ได้
ครั้งแรก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไม่ตายอย่าดูอย่าดูอย่าดู
ยังไม่มองเฮ้ยแต่แต่คำผมยากอ่ะ
อ่ะลองดูเดี๋ยวผม
ไม่ไม่รู้จริง
ความเป็นจริงอ่ะเอาแบบพี่ไม่หลอกอ่ะทำงานกับพี่เป็นไงแล้วพี่ไม่ทำอะไรเลย
สบายใจเครียด
คล้ายๆกันอ่ะเอากูใบ้ให้ละตอบอีกทีหมดแล้วนะ
กังวล
อยากให้ได้คะแนนอ่ะไป
กังวลจบจบเลิก
นี่คือคำว่าอะไรวะพี่
หลุดเป็นไพ่เลย
คืออะไรเดี๋ยวเร็วๆได้ไหม
ปวดหัวโอเคสรุปคะแนนครับ
เฮ้ยอย่างน้อยๆกูก็จะชนะเขาบ้างแหละ
ปุ๋ยป้องมีรอบหนึ่ง คิว สามเลยอ่ะ
โอ้ธรรมดาคิวสามนี่เฮียรอไม่นานเท่าไหร่
ใช่ก็มีแค่คิวหนึ่งสอง
ใช่ใช่
คนที่ได้คะแนนมากที่สุดคือพี่ซันเก้าคะแนน
เฮ้ยจริงเหรอ
ล็อกบอกวะ
เอาคำว่าครับเบอร์ชวนระบายมา
ป้อมแปดคะแนน
เฉือนว่ะถือว่าชนะเหมือนกัน
เฮ้ยเราแพ้
เรา
น้อยไปก็ต้องแพ้ดิ
brother brother
พี่โน้ตห้าคะแนนแล้วก็ซันสามคะแนน
เออยังดียังดี
เออ
โอเคครับ จบเรียบร้อยแล้วครับ เป็นซีรีส์ลาพักร้อนของเราเนาะก็มาเล่นเกม relax กัน ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรืออยากให้เรากลับไปคุยเรื่องเครียดๆหรือจริงจังแบบเดิมก็คอมเมนต์ข้างล่างกันได้ครับ
ไอ้ลาพักร้อนนี่มันมีอยู่จริงใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ใช้
เรียก
เพราะส่วนมาก work from home
เออตั้งแต่ work from home แล้วไม่ค่อยได้ลาพักร้อนเลยนะ
เพราะว่าเอาเวลา work from home ไปเที่ยว
ไม่เอากูเลยไม่เอากูเลย
ไม่ต้องมีกูก็ได้รายการเนี่ยเอาจริง
จานที่หายอ่ะ
เทปเนี่ยไม่ต้องมีผมก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว